กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Princess Connect Re: Dive นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวอุปกรณ์ประจำตัวเซตสี่กันนะครับ โดยก่อนอื่นเลยนะผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าอุปกรณ์ประจำตัวเซตสี่นะครับผมส่งผลต่อแผนการเล่นนะครับผมของพวกเราพอสมควรเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ arena ก็ตามนะครับผมหรือ Clan Battle ก็ตามนะครับนะดังนั้นถ้าเกิดท่านไหนครับผม ยังไม่ทราบนะว่าอุปกรณ์เข้ามาเนี่ยส่งผลอะไรบ้างครับผมวันนี้ผม HotspringCat ก็จะมารีวิวครับผมและช่วยทุกท่านตัดสินใจนะครับว่าเราจะทำอุปกรณ์ของใครเข้ามาก่อนนะครับโดยรอบนี้ครับผมก็จะมีทั้งหมด หก ตัวละครนะครับผมก็คือมีรีมะคาโอริมาโคโตะลินมาฮิรุและก็ฮาสึเนะครับผมทั้งหมด หก ตัวละครนะครับ มาเริ่มต้นนะครับผมผมขอเริ่มต้นกันที่ตัวละครรีมะของเราก่อนละกันนะครับนะ รีมะของเรานะครับผมหลายๆท่านเนี่ยบางคนอาจจะยังไม่ได้ปั้นนะครับผมแต่ผมรับประกันเลยว่าหลังจากนี้ไปนะครับพยายามเจียด stamina ครับผมมาปั้นลงรีมะหน่อยก็ยังดีนะเพราะว่ารีมะนี่ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งเพราะที่เกิดมีเซนโยขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าเก่งขึ้นเรียกว่าอัปเกรดพอสมควรเลยนะครับ ไม่ใช่พอสมควรนะเก่งมากเลยแหละนะอ่ะรีมะเนี่ยปกติหน้าที่จะเป็นสายแท้งนะครับผมแท้งกายภาพที่ดีมากนะครับเซนโยนะครับผมอุปกรณ์ประจำตัว skill ที่หนึ่งส่งผลยังไงบ้างนะเมื่อก่อนนะครับผมก็คือเอาแบบ skill เมื่อก่อนเลยนะก็คือเมื่อเริ่มทำการต่อสู้นะครับรีมะจะทำการวิ่งออกมาจากด้านหลังนะครับผมโจมตีศัตรูหนึ่งตัวด้านหน้านะครับอ่ะด้วย damage ปานกลางครับจากนั้นจะทำการ buff เพิ่มพลังป้องกันตัวเองใช่ไหมแต่พอมีเซนโยขึ้นมาแล้วนะครับผมหลังจาก buff เพิ่มพลังป้องกันตัวเองแล้วเนี่ยจะทำการสร้างโล่นะครับผมป้องกันกายภาพนะครับผมสร้างโล่ barrier ป้องกันกายภาพครับเข้ามาให้กับเพื่อนๆในปาร์ตี้นะครับก็เรียกว่าเป็นตัวอีกตัวละครหนึ่งนะที่ถือว่าเก่งมากๆเลยนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยตัวรีมาเนี่ยก็ถือว่าถึกแล้วนะครับผมแต่คราวนี้เนี่ยเพิ่มโล่นะครับผมเพิ่มโล่ป้องกันกายภาพให้กับปาร์ตี้นะครับเรียกว่าปาร์ตี้ของเราตอนนั้นก็คืออมตะนะครับผมช่วงจังหวะหนึ่งเลยนะในส่วนของการโจมตีกายภาพนะครับ และเช่นเดียวกันครับผมการที่มี skill แบบนี้มาเนี่ยมันส่งผลต่ออะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะก็คือในส่วนของ arena ครับตัวของอ่า ซูบุกินะครับนะซึ่งเป็นตัว meta นะครับผมใน arena ตอนที่ผมกำลังทำคลิปนี้เลยเนี่ยเรียกว่าไปที่ไหนเนี่ยไปที่ไหนนี่ก็เจอแต่ซูมุกินะครับการที่รีมะเข้ามาสร้างโล่ป้องกันกายภาพครับผมทำให้ซูมุกิเนี่ยการโจมตีของซูมุกิครับผมรวมถึงความสามารถในการโจมตีทำให้ติดสถานะ stun ของซูมุกิไร้ผลครับทำให้ไร้ผลขึ้นมาปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับผมก็เรียกว่าพวกเราเนี่ยก็คือเปิดกันเต็มที่นะครับผมเปิดใส่กันเต็มที่เรียกว่างานนี้ซูมุกิก็คืออยู่ยากแล้วนะครับการที่มีรีมะเข้ามานะครับผมทำให้ทีมสาย โจมตีกายภาพเนี่ยอยู่ลำบากแล้วนะ อ่าแล้วก็มาดูในส่วนของ stat ครับผมที่ได้ขึ้นมานะครับเพิ่มโจมตีกายภาพนะครับผมเพิ่มพลังป้องกันกายภาพป้องกันเวทนะครับดังนั้น ในส่วนของรีเวลแนะนำในส่วนของรีบาร์ครับผมก็สามารถอัดเลเวลครับผมให้เต็มได้เลยนะครับผมรับประกันว่าไม่เสียของแน่นอนครับผมเพราะว่าตัวของรีมาเนี่ยเอามาใช้นะครับผมนอกจาก arena ได้แล้วเนี่ย ขอแค่ฝ่ายตรงข้ามบอสเป็นสายโจมตีกายภาพครับผมรีมาก็จะน่าใช้ขึ้นมาทันทีนะครับ ดังนั้นรีมานี่ไปได้หมดครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ clan battle หรือหอคอยลูน่าหรือการลุยด่านทั่วไปครับขอแค่ฝ่ายตรงข้ามเป็นสายโจมตีกายภาพล้วนแค่นี้รีมาก็พึ่งพาได้แล้วครับ แน่นอนครับผมว่า buff โล่ที่ได้มาตรงส่วนนี้เนี่ยจะอยู่ไม่นานนะครับผมอยู่แค่สิบหกวิเท่านั้นนะครับรวมถึง buff พลังป้องกันนะครับนะดังนั้นก็ถ้าอยากให้ buff หนาๆขึ้นก็ up level skill หนึ่งให้มันเยอะๆนะครับผมตัวเกราะก็จะหนาขึ้นตามไปด้วยครับอ่าประมาณนี้นะครับในส่วนของรีมาครับเป็นตัวละครที่ดีมากนะน่าทำเซนโยขึ้นมามากเลยครับ ต่อไปครับผมตัวของคาวลินะครับ คาวลิเนี่ยต้องบอกเลยว่า หลังๆเนี่ยไม่ค่อยมีใครเอาน้องมาใช้แล้วนะครับผมเพราะว่ามีตัว damage เข้ามาเยอะมากครับดังนั้นคาวลีครับผมพอมีเซนโยขึ้นมาครับผมจะส่งผลทำให้ damage ของคาวลีครับผมกลับมาเป็นระดับ top ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับนะเมื่อก่อนนี่คือหลังๆเนี่ยพวกเราจะไม่ค่อยได้ใช้คาวลีไงเพราะว่าอ่า มีตัวของมุยมิมาก่อนมีตัวของคิตติน่ามาแล้วทำให้คาวลีบทบาทน้อยลงไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยการที่คาวลีมีเซนโยขึ้นมาเนี่ยจะส่งผลพอสมควรเลยครับ ส่งผลอะไรบ้างเรามาดูในส่วนของ skill กันก่อนนะครับ skill ของคาวลีครับผมเมื่อก่อนนะก็คือทำการโจมตีศัตรูหนึ่งตัวด้วย damage ปานกลางจบแค่นี้เองนะครับแต่พอมีเซนโยขึ้นมาแล้วนะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นโจมตีศัตรูหนึ่งตัวด้วย damage ใหญ่ครับเปลี่ยนจากปานกลางเป็น damage ใหญ่แล้วนะดังนั้นพลังโจมตีความความความเสียหายในการสร้างก็จะส่งผลพอสมควรเลยครับและเช่นเดียวกันครับผมในส่วนของเซนโยของคาวลีนะครับจะเพิ่มในส่วนของพลังโจมตีกายภาพและก็ critical เข้ามานะครับ อ่าซึ่งรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะแต่ต้องยอมรับว่าตัวของคาวลีมี skill buff เพิ่มตัวเองมาอยู่แล้วนะครับพอ buff เพิ่มขึ้นมาตัวส่วนนี้เนี่ยก็จะ อ่าทำให้ skill นะครับผมอัดแรงขึ้นไปทีอยู่แล้วนะดังนั้นตัวคาวลีเนี่ยคือถึงแม้จะมีเซนโยแล้วดูไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างอะไรมากมายแต่ก็มีความส่งผลที่เรียกว่าเรียบง่ายมากก็คือพลังโจมตีที่สูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับดังนั้นเลเวลของเซนโยของคาวลีก็เช่นเดียวกันก็คือ up level เต็มนะครับนะเศษของคาวลีก็หาไม่ยากนะครับผมก็สามารถไปหาได้นะครับผมในส่วนของร้านค้าได้เลยนะครับอ่าตัวของคาวลีก็สบายๆไปนะครับเรียบง่ายนะครับผมอัพง่ายนะ ถัดมานะครับผมต่อจากคาโอริแล้วก็เป็นตัวของมาโคโตะนะครับมาโคโตะนะครับผมเป็นอีกตัวละครหนึ่งนะที่ถือว่าเก่งมากๆครับผมหลังจากมีการใส่เซนโยขึ้นมานะครับและก็เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าตัวของมาโคโตะเนี่ยเป็นตัวที่ขาดไม่ได้เลยนะในการทำ damage clan battle นะครับเรียกว่าถ้าเกิดขาดมาโคโตะเมื่อไหร่เนี่ยคะแนนหายหวบเลยนะและพอมีเซนโยขึ้นมาครับผมเซนโยของมาโคโตะอ่ะเดี๋ยวพูดถึงในส่วนของ skill แรกก่อน skill แรกของมาโคโตะนะมันก็คือเมื่อก่อนเนี่ยก็คือทำการโจมตีศัตรูหนึ่งตัวด้วย damage ปานกลางจบแค่นี้นะครับแต่พอมีเซนโยเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นโจมตีศัตรูหนึ่งตัวด้วย damage ใหญ่อ่าเปลี่ยนจากปานกลางเป็น damage ใหญ่แล้วครับผมจากนั้นนะครับผมยังมีต่อนะก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองเล็กน้อยนะครับอ่าตีแรงขึ้นนะครับผม skill มีการปรับให้แรงขึ้นมี buff นะครับผมมี buff เพิ่มโจมตีอีกต่างหากนะครับและเช่นเดียวกันครับผมในส่วนของ stack ที่เพิ่มเข้ามาครับผมก็คือเพิ่มโจมตีกายภาพครับผมและก็เพิ่ม critical ขึ้นมานะมันส่งผลอะไรครับผมมันส่งผลทำให้มาโคโตะเนี่ยตีคิครับผมและก็โจมตีแรงขึ้นนะครับ อ่าต้องบอกว่าตีติดคิง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็โจมตีแรงขึ้นนะถึงจะถูกต้องอ่ะตามนี้นะครับดังนั้นต้องบอกเลยว่ามาโคโตะเนี่ยมีเซนโยครับผมรับรองเลยว่าดีมากๆนะครับผมและก็แนะนำนะครับผมว่าเป็นตัวละครที่ควรจะทำติดเซนโยช่วงแรกๆเลยเพราะว่า clan battle ยังไงก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับผมและก็ขาดไม่ได้นะในส่วนของเกมนี้จริงๆดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครมีมาโคโตะครับอย่าลืมทำเซนโยนะครับอ่า ถัดมานะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงในส่วนของแนวกลางของเราก็คือหนูลินนะครับลินนะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่หลายๆท่านนะครับผมประนามนะครับผมหรือบูลลี่มากที่สุดเลยก็ว่าได้ครับผมเพราะว่าน้องแกช่างไร้ประโยชน์จริงๆนะครับหรือจะเรียกว่าคิวออกโรงน้องเนี่ยแทบจะน้อยมากบางท่านนี่ตั้งแต่ได้ตัวละครมายังไม่เคยออกมาใช้เลยนะครับนอนเฝ้าบ้านยาวเลยนะแต่พอมีเซนโยรอบนี้แล้วครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นการยกเครื่องครั้งยิ่งใหญ่นะครับถ้าถามว่าตัวละครหกตัวที่เข้ามานะครับผมใครมีการเปลี่ยนแปลงเยอะที่สุดต้องต้องบอกเลยว่าลินเนี่ยแหละครับเป็นตัวละครที่มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดนะครับนะเมื่อก่อน skill ทำอะไรได้ครับผมต้องบอกเลยเมื่อก่อนนี้ก็คืองี่เง่ามากนะครับก็คือทำการใช้ตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางนะครับผม buff เพิ่มพลังป้องกันเวทให้กับปาร์ตี้แค่นั้นนะจบใช้ตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางด้วยนะก็คือ buff แค่ตัวละครรอบๆเท่านั้นนะครับแต่พอมีเซนโยแล้วนะครับผมก็จะเปลี่ยนใหม่นะเรียกว่าเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับก็คือใช้ตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางเช่นเดิมนะ buff เพิ่มพลังป้องกันเวทอย่างมากให้กับปาร์ตี้จากนั้นจะทำการเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมอย่างมากและเพิ่มคีปานกลางครับเรียกว่าเพิ่มน่ากลัวมากนะคือเพิ่มทั้งโจมตีอย่างมากนะครับผมเพิ่มคีนะครับเพิ่มโจมตีเพิ่มคีเพิ่มพลังป้องกันเวทครับอ่า ก็เรียกว่าโอ้โห ประมาณว่าอะไรนะไม่ใช้เหรอประสบประมาณกันเยอะเหรอนี่ยกเครื่องใหม่ซะจนน่าใช้เลยนะครับนะ โอ้โหต้องยอมรับนะครับแล้วก็มามาพูดในส่วนของ stack ครับผมในส่วนของเซนโยกันนะครับลินเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับผม stack จะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังป้องกันกายภาพนะครับผมเพิ่มพลังป้องกันเวทและเพิ่มความสามารถในการรักษาเพิ่มขึ้นนะครับ ก็พูดง่ายก็คือมันจะฮิวแรงขึ้นเนี่ยเพราะว่า ตรงส่วนนี้ครับผมต้องบอกเลยนะว่าผลจากการเพิ่มพลังโจมตีและเพิ่มผลจากการรักษาครับผมมันทำให้ skill Union Burst ของลินนะครับผมซึ่งเป็นอีกหนึ่ง skill ท่านะที่ทุกคนประนามกันพอสมควรเพราะว่าฮิวก็เบาเบานะครับผมไม่คุ้มเลยนะแถมเพิ่มโจมตีก็ไม่ได้เพิ่มแรงอะไรมากมายนะครับผลจากการเพิ่มเข้ามาตรงส่วนนี้เซนโยขึ้นมานะถือว่า ทำให้ฮิวของลินครับผมฮิวแรงขึ้นดีมากเลยเพราะว่า ฮิวของลินนะครับผมจะคิดคำนวณด้านพลังโจมตีด้วยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยทุกเราก็บ่นกันว่าคิดด้านพลังโจมตีแต่พลังโจมตีลินมันต่ำนะเพราะว่าเขาเป็นสาย sup นะครับเป็นสาย sup มันจะไปตีแรงได้ยังไงนะครับผมนะแล้วก็เพิ่มความสามารถในการรักษาแรงขึ้นด้วยนะครับเรียกว่างานนี้คืออ่ะแต่ก็ผลจากการรวมออกมาแล้วเนี่ยก็คือจากฮิวกะเป็นฮิวพอใช้ได้นะครับรวมๆแล้วก็ถือว่าโอเคนะ รวมๆแล้วนะครับดังนั้นลินเนี่ยก็ถือว่าถ้าถามว่าน่าใช้ไหมนะครับผมก็ ส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะเป็นเศษเหลือก่อนแล้วนะถึงจะให้ความสำคัญนะครับแต่ก็ยอมรับว่าถือว่าอัปเกรดได้น่าสนใจพอสมควรนะเพราะว่าฮิวแรงขึ้นนะครับผม buff เพิ่มโจมตีเพิ่มคีนะครับผม buff เพิ่มป้องกันเวทด้วยค่อนข้างจะถือว่าครอบคลุมพอสมควรนะครับยิ่งได้เกิดลงใน arena เนี่ยก็ถือว่าน่าจะใช้ได้เลยนะในส่วนของเวลาเจอทีมป้องกันเวทครับ เพียงแต่เราต้องเสียเวลามานั่งอัพตังค์ให้น้องแกสินะ โอเคตัวละครถัดไปครับผมก็คือตัวของมาฮิรุนะครับมาฮิรุเป็นหนึ่งตัวละครนะที่พอมีเซนโยขึ้นมาแล้วจัดว่าเฮ้ยมันน่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะครับเมื่อก่อนมาฮิรุเนี่ยจะทำแค่ build tank ก็คือทำการโจมตีศัตรูหนึ่งตัวนะครับผมนะแล้วก็ damage เล็กน้อยจากนั้นจะติดสถานะ knockback นะครับแค่นั้นเองจบนะแต่พอมีเซนโยขึ้นมาแล้วนะครับผมก็ยอมรับว่าเปลี่ยนไปเยอะเลยนะอย่างแรกเลยก็คือทำการโจมตีศัตรูหนึ่งตัวด้วย damage ใหญ่นะครับผมเปลี่ยนจากเล็กน้อยเป็นใหญ่เลยนะจากนั้นนะครับผมจะติดสถานะสับสนนะครับและติดสถานะ knockback ไกลนะครับผมอย่างมากเลยนะไอ้อย่างมากตรงส่วนนี้ก็ประมาณหน้าแถวไปอยู่ประมาณท้ายแถวนะครับ ซึ่งแน่นอนครับผมอย่างที่บอกนะติดสถานะสับสนและ knockback ครับดังนั้นเนี่ยทำให้ตัวละครนะครับผมที่โดน Build Tank Attack ไปนะครับผมฟาดเข้าไปหนึ่งทีเนี่ยเขาจะติดสถานะสับสนและไปอยู่ด้านหลังและตีกันเองครับนะมันตีกันเองนะครับผมและเช่นเดียวกันเราดันศัตรูไปแนวข้างหลังครับผมทำให้ศัตรูที่โดนดันไปเนี่ยไม่โดนโจมตีสถานะสับสนก็จะไม่หายนะครับนะและก็เรียกว่าไปป่วนในสนามอ่ะป่วนแนวหลังพอสมควรนะครับผมเพราะว่าเราดันไปข้างหลังแล้วนะดังนั้นเนี่ยตัวของ Build Tank Attack ก็ถือว่าเป็น skill ที่เน้นในส่วนของการลง arena ได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็เฮ้ยมันก็ใช้ได้นะส่วนถ้าเกิดถามว่าเอาไปใช้ในส่วนของ อ่าด่านเนี่ยน่าจะเป็นพวกสายหอคอยลูน่าแต่ส่วนใหญ่แล้วพวกเราไม่ค่อยจะนิยมเพราะว่าเราอยากจะรีบตีตัวละครด้านหน้าให้จะตายไปมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปดันศัตรูแนวหลังขึ้นมาเนี่ยมันจะเคลียร์ลำบากนะอ่ พูดง่ายๆก็คือเน้นในส่วนของ arena ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับผมในส่วนของลินนะครับ stat ที่ได้มาครับผมโจมตีนะครับผมกายภาพนะครับผมป้องกันกายภาพนะครับผมป้องกันเวทและยังมีนี่ครับผมความสามารถการได้รับ ที พี นะครับผมทำให้การใช้ท่าไม้ตายของเราไวขึ้นนะครับต้องบอกเลยว่าลินเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะมีแต่สายโจมตีทื่อๆดื้อๆเลยนะครับแล้วก็มีท่าไม้ตายครับผมก็คืออลิซาเบธนะทำการโจมตีศัตรูหนึ่งตัวด้วย damage แรงพิเศษนะครับและเช่นเดียวกันติดสถานะ stun ยอมรับว่ามันแรงจริงๆนะไอ้ท่านี้นะครับนะ ก็โดยรวมๆแล้วก็ถือว่า เป็นตัวละครที่ใช้ได้เหมือนกันนะในส่วนของการลง arena นะครับ ต่อไปครับผมก็คือตัวละครสุดท้ายของเราแล้วนะครับผมก็คือตัวของสาวน้อยเวทมนต์ฮาซึเนะของเรานั่นเองนะครับฮาซึเนะนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่า เมื่อก่อนเนี่ยเป็นตัวสาย top top เลยนะตอนที่เข้ามาใหม่เนี่ยเป็นสาย top ในส่วนของ arena เลยนะครับเพราะว่าตัวน้องเนี่ยค่อนข้างจะเน้นในส่วนของการทำ damage พวกสายกายภาพนะครับเรียกว่าเฮ้ยเป็นจอมเวทที่เน้นในการทำ damage arena และก็เน้นในส่วนของการทำ damage ให้กับพวกสายโจมตีกายภาพได้ดีมากนะครับเพราะว่ามี skill หลายๆอย่างนะถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็นสายโจมตีกายภาพเนี่ยจะดีขึ้นนะ พออ่ะเมื่อก่อนครับผมเซนโยของฮัตสึเนะนะครับผมก็จะแค่ประมาณว่าอ่าโจมตีศัตรูหนึ่งตัวด้วย damage ปานกลางครับผมเป้าหมายก็คือตัวละครที่มีพลังโจมตีกายภาพสูงที่สุดใช่ไหมตอนนี้เปลี่ยนไปไปแล้วนะครับผมก็คือตัวละครที่มีพลังโจมตีกายภาพสูงที่สุดนะครับโดน damage ปานกลางจากนั้นติดสถานะลดเกราะนะครับลดเกราะเวท ส่งผล สิบสอง วินะ debuff ตัวนี้ครับมันก็ทำให้เออมันเอ้ยมันดีขึ้นนะเพราะว่าเป็น skill ลดพลังป้องกันเวทนะครับทำให้ เออมันน่าใช้ขึ้นเยอะนะเพราะว่าเราจะตีแรงขึ้นด้วยนะครับ อ่าและก็ถัดมานะครับผมก็คือในส่วนของ stat ครับผมที่ได้มานะครับ stat ของฮัตสึเนะครับผมก็คือเพิ่มพลังป้องกันกายภาพนะครับผมโจมตีเวทและก็ critical เวทครับอ่าทำให้ฮัตสึเนะเนี่ยกลายเป็นสายโจมตีเวทติดคิไปแล้วนะครับผมนะก็คือทำให้ตีแรงขึ้นนะครับผมตีกายภาพแรงขึ้น และก็มีโอกาสติดคิที่สูงขึ้นตามไปด้วยนะครับและแน่นอนครับผมเพิ่มมาแบบนี้เนี่ยก็ของโพดบอกได้อย่างเดียวเลยนะว่าอ่าสามารถ up level ได้เต็มได้เลยนะครับตรงส่วนนี้ของฮาซึเนะนะครับ อ่าโอเคนะครับผมเรามาสรุปตอนจบนิดนึงดีกว่าว่าถ้าเป็นผมนะผมจะทำของใครก่อนนะครับเซนโยครับผมผมโยนให้มาโคโตะก่อนเลยนะมาโคโตะครับผมเป็นตัวละครตัวแรกเลยนะที่ผมจะทำเซนโยให้นะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละครที่ใช้บ่อยจริงๆนะในส่วนของ arena นะครับในส่วนของ Clan Battle นะครับผม arena ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะแต่รับประกันว่า Clan Battle เนี่ยขาดมาโคโตะไม่ได้เลยนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะดังนั้นมาโคโตะเนี่ยคือ top เลยครับผมที่ผมอยากจะทำนะเซนโยรอบนี้นะครับถัดมานะครับผมก็คือตัวละครลีมะครับลีมะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยถ้าเกิดลีมะเข้ามาเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เอารีมะไปลงนะครับผม arena ได้ดีนะและเช่นเดียวกันนะครับนอกจากการเอามาใช้ลง arena แล้วเนี่ยถ้าเราไปลงในส่วนของหอคอยลูน่าหรือ Clan Battle ก็ตามนะครับที่บอสเนี่ยเป็นสายโจมตีกายภาพเนี่ยเราก็สามารถใช้รีมะครับผมคอยช่วย support ปาร์ตี้ได้ดีมากตามไปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยตัวของรีมะจึงเป็นอันดับสองที่ตามเข้ามานะครับอันดับสามของผมนะครับผมก็คือตัวของคาโอรินะครับผมเพราะว่ายังไงผมก็ยังให้ความสำคัญกับ Clan Battle นะดังนั้นคาโอริครับผมมีเพิ่มเข้ามาตัวส่วนนี้จะช่วยได้เยอะเลยนะทำ damage ได้ดีขึ้นตามไปเลยนะครับอ่าในส่วนของคาโอรินะครับ ถัดไปนะครับผมก็คือในส่วนของมาก็คือตัวของ ลินกับมาฮิรุเนี่ยพอๆกันนะครับนะลินกับมาฮิรุนะครับผมแล้วก็ฮัตสึเนะสามตัวละครนี้เราเลือกเอาตามใจชอบเลยนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าการมาของฮัตสึเนะนะครับผมส่งผลทำให้ตัวละครของอ่าแคลของเรานะครับผมแมวมีมของเราเนี่ยบทบาทเนี่ยก็ถือว่าค่อยๆจะจางลงไปเรื่อยๆนะครับนะเพราะว่าแคลเนี่ยมันซ้อนกับตัวของฮัตสึเนะเลยนะครับผมพอฮัตสึเนะมี skill นะครับผมลดพลังป้องกันเวทนะครับอ่าทำให้แคลเนี่ยที่มี skill ลดพลังป้องกันเวทเหมือนกันก็ค่อนข้างจะอยู่ยากนะครับ นะแคลก็ตี damage แรงกว่าด้วยนะเพราะว่าท่าของแคลเนี่ยถ้าเกิดเป็นสายโจมตีกายภาพโดยตรงเนี่ยไอ้ไม่ใช่ตัวของฮัตสึเนะเนี่ยถ้าเกิดเป็นสายโจมตีกายภาพโดยตรงเนี่ยจะทำ damage ได้ดีกว่าแคลนะครับแถมท่าก็เป็นท่าโจมตีหมู่เหมือนกันนะ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าฮัตสึเนะเนี่ยเหมือนจี้หลังแคลมาเรื่อยๆนะครับนะขั้นไหนที่จะทำนะครับผมฮัตสึเนะขึ้นมาก็เลือกได้เลยนะครับนะเป็นสายโจมตีเวทที่ดีมากอีกตัวหนึ่งครับทั้งสามตัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลินมาฮิรุนะครับผมหรือฮัตสึเนะทั้งสามตัวก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีการยกเครื่องใหม่ที่น่าสนใจนะครับแต่ที่หนึ่งของผมรอบนี้ก็ยังคงเป็นมาโคโตะเช่นเดิมนะครับผมถัดมาก็เป็นรีมะและก็คาริส่วนลินมาฮิรุฮัตสึเนะอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับผมถ้ามีเศษเหลือก็ค่อยมานั่ง ทำเซนโยให้นะครับโอเควันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับก็หากใครชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกันได้เลยนะครับขอขอบคุณทุกท่านครับผมที่รับฟังจนจบนะครับวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ